No, I what, I OK. En gang til. ดูดเลยไหมพี่ดูดเลยครับดูดเลย้นมือขับปุ่เดอดเลยไหมพี่นัดูดเลยครับผมดดเลยหนูไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่เสียงพี่นัดพูดแตเพราะ yang K mendang tu Mendang tu Mendang tu แบบไหนฮะแบบไหนเดแบบี๋ยวเราจทีต้เจ้าเเสียวจะทนพี่นาเสียวมาจะทนกับ ไไม่่ด้ินะพี่ก็ให้บอทมันด้นี่มั้งเก็บคุมเก็บคุสวัสดีครับพี่มิกกี้พี่มิกกี้เล่นไหมสวัสดีค่ะเล่นไหมพี่มิกกี้เคยเข้ามาดูพี่นะตกดติดตามให้หนูดยที่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดเล่นนนน ท้าไม่กดติดตามหนูเล่นหนูเล่นหมดเลยพี่น่ะเขาก็เล่เหมือนกันแค่หนูอยากให้ติดตามพี่น่ะเพี่เคยเห็นบทหนูคุณเห็นอะไรป่ะเมื่อกี้บท เ,เต็มเต็นมตั้ข้างหลังตู้เตรยมยิงยาาจังวะนับมาเก่าเร็วมากเลยทุกคนอุ้ยไม่กูยิงแักทีกูยิงไม้โหนแล้วมันหายไปแล้วทุกคนมันหายไปไหนวะ แล้วมันยิงมาจากไหนอีก,อกเกิดแต่กับหนหูหมดยังหมดยังหมดแล้วหรอ,อหมดแล้วมาอีก่ไหนอาการมันเป็นยังไงยิงอยู่ได้ไหนอาการมันเป็นยังไง ยิงอยู่ได้คนจะพันยาวข้างหน้ามีสองข้างหน้ามีสองเรื่องในเฟสคือจะขยันจะขยันไม่ได้หรอขนาดนาั้นได้หรอกรีบหนีไปไหนอะลูก พี่นอหนูว่าจะวาดรูปขายอะอาาในติ๊กต็อกนี่อนะพี่เราไปหาตรงนี้เยเห็นอยู่พี่เคเห็นอยู่หนูหไปหาเพื่อนเพื่อนคนในกลุ่มของตงัวเตงเลยไม่พบเป้าหมายในระยะมันหายไปไหนทุกคนไม่รู้ไปด้วยรอด้วยกิม <c oughs> ก็ยิงอยู่กับผมไม่มันจะท้นทนะ่ะ ไม่รู้ครับผมวิ่งเจอแล้วไหนวะนนย,วยิงกันอยู่จะแท้ยิงกันอยู่จะแทนแล้วมันก็หายไป นทำไมขึ้นจุดแดงๆไม่จริงก็อ่านกับเพื่อนเดี๋ยวอ้าวไม่มีดูที่ดูวงหรอ ก็วันหนึงนะพี่ปิด,ดมิกซะพี่วิดอ,อัพเป็นยังงจบแล้วพี่ใกล้จบแล้วเหลือ20ตัวแล้วพี่มีท,ทาม,ามาแล้วไปข้างหนน,น่าจะอยู่ทางนี้อ เป็นนายงง่วพ <t> <not> ี่ง่วงนอนจ้ะใช่พี่นอนไม่เต็มหรอยังไม่ได้นอนอ่ะดิอ้าวทำไมไม่นอนยังไม่ได้ว่าจะนอนแต่ไม่ได้นอนว่าจะนอนแต่ก็ยังไม่ได้นอนทำไมอ่ะเล่นเกมอยู่ ไม่แล้วก็คืนที่ไม่นอนหรอไล่คืนนอนแล้วเมื่อคืนหนูไม่นอนดึกเป็นบุญตามากเลยล่ะที่เห็นหนูไม่นอนดึกอ่ะพาะว่าปกติ ถ้าหนูนอนไม่หลับก็ไม่นอนเลยอนอนอีกทีนู่นบ่ายสองบ่ายาแล้วก็ตื่นมาตอนเอิอ่มมันตายเอาเมันตายหมดเลยมันไปตายไหนอะ่ะตื่นมาตื่นมาตอนนไปตายที่ไหนกันหมดเลย เอาละตัวไปในหมดตัวฮะพี่หกแปดมิกกี่ไงใจอ่ะใครละ่ะพูดรอโอเคโอเคใกล้ใกล้จบแล้วพี่พี่ชื่อเอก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 กุ้งอะไรใช่ไหมเอกกุง้งใช่ไหมเอกกุง้งไม่เอกกุ้งตอนนี้หนูไม่ติงแล้วเพรอ,องทหาพี่านอยู่ ที่68มิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดรุงเอก,กชัยอ๋อรุงเอกชัยโอเคโอเคเดี๋ยวผมรอถูกผิดคนอีกรุงเอกใช่นะได้ๆๆๆขอยิงบ้างยิงเลยพี่หนมยิงงันยิงมันพี่หนมอยผมยิงหัวไตกหมดเลยพี่หนมกดแล้วหมดตี้นะยิงมันหัวแตกหมดเล้ว เรียกน้องก็ได้เพราะว่าหนูหกสิบปีพี่หนุ่มหกสิบปีแล้วเหรอหกสิบหกสิบขวบพี่หกสิบปีกปีมาจากไหนวะพี่พี่หนุ่มบอกหกสิบปีเนี่ยสิบขวบปีนี้เพิ่งจะสิบขวบปีปีหน้าจะหกสิบละโอเอวินโอ้โอ้ หกสิบปีแต่เสียงเด็กอ่ะพี่คิดว่าหนูเกิดเดือนอะไรไปให้ว่าสิบพี่หนูต้องเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแน่เลยสิบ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 ใช่ไมไม่ใช่สามสิบเอ็ดธันวาสิบเชื่อผมไปถามแม่ดูพี่ฟังนีไปถามแม่พี่หนูดูดิพี่หนูเกิดสามสิบเอ็ดธันวา บใบให้ว่าสิบไม่ใช่สิบพี่หนุ่มเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาจริงจริงผมสืบมาแล้วพี่หนุ่มเราไปถามแม่ดูวันที่สามสิบเอ็ดธันวาพี่อินทรอฟพูดห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าเมื่อวานโดนแดนใช่เมื่อวานโดนแดนไม่โดนยังนินทายมาสิบเลยไม่ใช่สามสิบโอ้จะบ้าถามที่เป็ดธันวา ไม่ใช่สามสิบโอ้ยสามสิบเอ็ดไม่ใช่สามสิบสามสิบธันวาใครบอกสามสิบจะตกไม่ใช่สามสิบสามสิบเอ,อ็ดเราจะไปกับคนไม่คิดแม้วนเราจะไปกับคนไม่คิดแม้ว,วมนไไนไไปห มีสองตัวเพื่อนเลือดคือเป็นไปเยอะเท่พี่แมวอ้วนระวังพี่ไม่อยู่ฝั่งนู้นหรอใช่พี่นะมาช่วยหนนยทีพี่หนึ่งกำลังไปสองตัวสุดท้ายอุ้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 ยแมวอ้วนแล้วกายเป็นแมวอ้วน กำลังไปอยู่ไหนขนาดนั้นอุ้ยพี่พแมวอ้วนคขาเจ็บคขาเจ็บพี่แมวอ,อ้วนคขาเจ็บอ้าวเนี่ยอวนลงไปแล้วมันเจ็บมาก,กนะน่ะติดติดพี่คิดว่าติดติดเดือนอะไรถามสิบเอ็ดัวน,ะะวนว่าเชื่อผมโอ้ยสิบสิบบาท ิบเลขหนึ่งกับศูนย์่ะใครก็ได้ช่วยบอกเบี้เขาดีว่าคำว่าติบมันบอกใครก็ได้ช่วยหนูทีไม่ใช่พี่น่กินที่สามสบิบเอ็ดธันวาแน่นอนผมจำได้ไม่ใช่ใบให้ว่ามีทองเอยไม่ใช่ใบให้ว่ามีหอยขึ้นตน้นเลยลองทายสิ คื้นตอนคำว่าสิงอ่ะใบให้ใบให้ว่าื้นตอนคำว่าสิงสิงค่ะอ้าวมันตายแล้วหรอผมว <c oughs> ่าจุมเกือนแล้วจะกลับมายิงสักหน่อยมึงได้แค่หกสวัสดีครับพี่บีน,นันมามาพี่กงมา